หน้าเลย
ไปชเนมาดิ เออ หิมะตกค่ะท่านผู้ชม วันนี้อากาศติดลบ 3 องศา 4 องศานะคะ หิมะตก ไปส่งดารอนไปโรงเรียนช้าเลยค่ะ สายเลย สาย 10 นาทีนะคะ นี่ค่ะทุกคน ปุ๊กก็ทำเมนูต้มยำกุ้งนะคะ ต้มยำกุ้งปลาหมึก ใส่รวมๆกันนะคะ มีปลาหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีเห็ดแชมปิญองนะคะ เด็กชายดารอนนอนหลับแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มนะคะ แม่ไปรับมาจากโรงเรียนตอนบ่าย 2ค่ะ พอดีดารอนเขาไปนั่งรอแม่ ตากหิมะรอแม่ค่ะทุกคน แล้วรถมันก็ติดมากนะคะ แล้ววันนี้หิมะตก ปกติดารอนจะนอนดึกนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาคงจะตื่นเช้านะคะทุกคน นี่อากาศติดลบนะคะ หลับไปแล้ว เราดูนี่ทุกคน นอนใกล้ๆเตาไฟเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ สบายดีกันไหมคะทุกคน สบายดีไหม ส่วนปุ๊กก็สบายดีนะคะ มานั่งจิบชากันตอนเย็น ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งแล้วนะคะ หรือเปล่า โอ้ย ยังไม่ถึงทุ่มหนึ่งเลย 6 โมง 50 เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ที่เยอรมันนะคะทุกคน แต่ว่าอากาศข้างนอกนี่รู้สึกเหมือนประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะคะ มืดมาก แล้วก็มีหิมะตกทั้งวันเลยค่ะ วันนี้หิมะตกทั้งวัน เป็นการที่แบบว่าเบื่อมากกับการเดินทางนะคะ เวลาหิมะตก ปุ๊กต้องไปรับดารอนนะคะ ดารอนก็แบบว่านั่งตากหิมะรอแม่อยู่ข้างหน้าโรงเรียน โอ้ย แล้วก็ไม่ยอมรอในโรงเรียนนะคะทุกคน ออกมารอแม่ แล้วแม่ก็ขับรถเกือบชั่วโมงนะ กว่าจะไปถึงโรงเรียนของเขา แล้วก็แบบว่าหิมะตกด้วย ปุ๊กก็กลัวหิมะนะคะ เพราะว่าปุ๊กเคยเกิดอุบัติเหตุช่วงหิมะตกเนี่ย ปุ๊กเคยขับรถเกิดอุบัติเหตุแล้วรถปุ๊กเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ลื่นตกเขาไปชนต้นไม้ รถปุ๊กนี่คือเละตุ้มเป๊ะหมดเลยค่ะ แต่ตัวปุ๊กเองไม่เป็นอะไรนะคะ ก็คือรอดชีวิตมาได้ เหตุการณ์หิมะนะคะทำให้ปุ๊กเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่งนะทุกคน ปุ๊กก็เลยกลัวการขับรถเวลาที่มีหิมะตกเนี่ย ปุ๊กจะกลัวมากเลย เพราะว่าบางทีมันลื่นนะ ถนนมันลื่นเวลาเราเลี้ยวอะไรเงี้ยทุกคน แล้วปุ๊กก็จะระวังมากเวลาขับรถนะคะ ทีนี้ช่วงหิมะตกแบบนี้ปุ๊กก็ไม่สามารถจะไปขับเร็วได้นะทุกคน ลูกก็ ลูกเนี่ยไม่รู้จักเวลานะ ดารอนเขาอ่านเวลาไม่ออก เขาไม่รู้ว่าเวลานี้คือบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยเป็นเวลาแบบไหนแบบไหนเขายังไม่เข้าใจอะทุกคน ทีนี้เขาเลิกเรียนปุ๊บเขาก็จะออกมารอแม่เลยอย่างเงี้ย แล้วปกติมันไม่เคยมีหิมะค่ะ เยอรมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหิมะเท่าไหร่ แต่วันนี้บังเอิญหิมะตก ก็ไปนั่งรอแม่ตากหิมะรอสั่น นั่งสั่นรออยู่นะ <laughs> กลับมาถึงบ้านสลบเลยค่ะ กินข้าวกินอะไรเสร็จปุ๊บ นั่งดู iPad คือ iPad อะดูคนนะคะ คนไม่ดู iPad นะ แพทริกก็ไม่สบายไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ อยู่บ้านเพราะว่ารู้สึกว่าอาการเขาเป็นไข้แล้วก็เหมือนมีอาการแบบโคโรนาทุกคนไอตลอดแล้วก็ไอแห้งๆ แต่มีเสลดอยู่ข้างในอย่างเงี้ย แล้วถ้าเป็นอาการแบบนี้คุณครูเขาจะไม่ให้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดเพื่อนคนอื่นเดี๋ยวมันจะแย่เข้าไปใหญ่นะ ก็คือต้องพักอยู่ที่บ้านต่อ ก็คือไม่ให้ไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวดูว่าอาการจะดีขึ้นไหมพรุ่งนี้ ก็เนี่ยค่ะ มาอัปเดตชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะทุกคน ปุ๊กมีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง คือเมื่อวานเนี้ยปุ๊กได้ไป อบรมนะคะ อบรมแล้วก็เรียนวิชา เพิ่มเกี่ยวกับการ ศาสตร์ในการนวดหรืออะไรเงี้ยเขาเรียกศาสตร์ในการนวดเนาะ ปุ๊กก็ไปเรียนมานะคะ กับ ประมาณ 4-5 คนนะคะ ไปเรียนมาไปอบรมด้วย เป็นการเรียนที่แบบพลังงานจาก ข้างบนน่ะ เขาไปเรียนนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบว่า เป็นการใช้พลังงานจิตเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้ เพื่อที่เอาพลังงานที่ดีไปช่วยเหลือคนอื่น ให้เขารู้สึกดี ให้เขารู้สึกปล่อยวางหรือรู้สึกปลดปล่อยอะค่ะ อันนี้ซึ่งวิชาเนี้ยมันมาจากประเทศจีนนะทุกคน แล้วปุ๊กก็ไม่สามารถจะอธิบายเป็นภาษาไทยได้นะ แต่ปุ๊กอธิบายเท่าที่ปุ๊กเข้าใจนะว่ามันเป็นศาสตร์จีนที่เขาแบบว่าใช้พลังงานจาก ข้างบนน่ะ มันเหมือนกับ เคยเห็นเวลาคนจีนเขาแบบว่านั่งสมาธิแล้วเขาจะใช้แบบพลังงานพวกเนี้ยของตัวเองอะใครที่มี จิตสัมผัสหรือใครที่สามารถที่จะ มี sixth sense ที่ดีอะจะเรียนวิชานี้ได้ดีมากค่ะทุกคน ทีเนี้ย ปุ๊กไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้หมดนะคะทุกคนแต่รู้แต่ว่าปุ๊กเรียนเกี่ยวกับพลังงานจิตเนี่ย มาเมื่อวานนี้ แล้วปุ๊กก็ได้ เอาไป <laughs> ปฏิบัติกับลูกค้า3คนนะทุกคน ซึ่งได้ผล <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อคือปุ๊กพยายามที่จะลองดูว่าตัวเองอะทำได้จริงหรือเปล่านะคะปุ๊กแค่อยากลองว่าตัวเองมีอะไรหรือเปล่านะคะ ไม่น่าเชื่อนะทุกคนสิ่งที่ปุ๊ก ไปทำกับฝรั่งอะชาวต่างชาติอะซึ่งเขาก็ไม่ค่อยมี ชาวต่างชาติส่วนมากจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ปุ๊กก็ไม่เชื่อเหมือนกันอะว่ามันจะสามารถที่จะช่วยได้จริงๆนะทุกคนก็คือแต่ปุ๊กเป็นคนชอบเรียนรู้อะไรที่มันใหม่ๆเข้ามาไงปุ๊กก็ไปเรียนรู้ แล้วปุ๊กก็ลองไปใช้ดู ปุ๊กก็คิดว่าเขาอาจจะจินตนาการเข้าไปเองนะว่ามันช่วยได้อะไรเงี้ย คนแรกที่ปุ๊ก ให้เขามานอนใช่ไหมคะแล้วปุ๊กก็จะใช้ พลังงานจิตของปุ๊กที่ปุ๊กไปเรียนมาเนี่ยปุ๊กก็ ตั้งสมาธิแล้วก็ดึงดูดพลังงาน ของปุ๊กอะที่ปุ๊กคิดบวกหรือปุ๊กจะขอ บุญบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรของปุ๊กก็แล้วแต่ <laughs> ปุ๊กก็จะเรียก สิ่ง เหล่านี้มาช่วยแล้วปุ๊กก็จะวางมือ บน ลงหน้าผากของเขาอย่างเงี้ยวางบนหน้าผากของเขาแบบเนี้ย แล้วก็ใช้จิตข้างในอ่ะ ใช้ความรู้สึกของเราออกมาจาก ข้างแบบหน้าท้องขึ้นมา แล้วก็ออกมาจากจินตนาการแล้วก็พูดออกมาจาก ความรู้สึกของเราอะว่าเรารู้สึกอะไรกับผู้หญิงคนนี้นะคะไม่น่าเชื่อนะทุกคน ปุ๊กเอามือไปประกบไปสัมผัสเขาแบบนี้แล้วปุ๊กก็หลับตาแล้วปุ๊กก็จะใช้จิตแล้วปุ๊กก็จะบอกภาวนาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ปุ๊กมีหรือวิชาอะไรที่ปุ๊กเรียนมา ขอให้ ช่วยเปิดทางให้ปุ๊กได้สัมผัสผู้หญิงคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยปุ๊กอยากรู้ว่า มันจะสัมผัสได้จริงไหมแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเขาปุ๊กอยากเห็นอะไรเงี้ย ซึ่งปุ๊กเอามือไปประกบ จนกว่ามือปุ๊กจะอุ่นนะทุกคนบนหน้าผากของเขาแล้วก็บนตรงนี้ของเขาคือปิดม่านตาของเขาแล้วก็สัมผัสตรงหน้าอกอะไรเงี้ยคือจะสัมผัสไปเรื่อยนะ ทีนี้ปุ๊กเห็นภาพนะทุกคนหลับตาปุ๊กแบบมันจะเห็นภาพ มันเห็นภาพผู้หญิงคนนี้ทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันจะเห็นภาพขึ้นมาแล้วปุ๊กก็เลย พอปุ๊กสัมผัสได้ประมาณ10-15 นาทีอ่ะ ปุ๊กก็เลยถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงเชื่อไหมทุกคนเขาสั่นแบบว่าสั่นสั่นจนแล้วก็ร้องไห้โฮออกมาปุ๊กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วเขาก็ร้องไห้ฮือออกมาแบบอย่างหนักเลย ปุ๊กก็มีแต่ความรู้สึกที่บอกว่า เธอเหนื่อยใช่ไหมอะไรเงี้ยเธอเหนื่อยใช่ไหมเพราะว่าในภาพที่ปุ๊กเห็นน่ะ มันเป็นภาพผู้หญิงยืนเอามือ แบบ เอามือไปเกยหน้าผาก เหมือนผู้หญิงที่ทำงานเหนื่อยแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ต้องการความรักจากใครสักคนแต่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ปุ๊กก็เลยถามเขาว่าเธอมีปัญหาอะ ในชีวิตประจำวันตอนนี้เธอมีปัญหาอะไรไหม เขาก็ร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกค่ะทุกคน ปุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็เลยเล่าให้ปุ๊กฟังว่า ปุ๊กสัมผัสอะไรเขา เขาถามปุ๊กก่อน ปุ๊กก็เลยบอกว่า ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนร้องไห้ แล้วก็เอามือก่ายหน้าผาก เอามือเกยหน้าผาก แล้วก็บอกว่า เฮ้ย เหนื่อยจัง ชีวิตทำไมทุกๆวันเหมือนเดิมอะไรเงี้ย วนอยู่แต่ที่เดิม วนอยู่แต่ที่เดิมไม่ออกไปทางไหนทางสักที่หนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ร้องไห้หนักมาก เขาบอกว่า ทำไมปุ๊กถึงเห็นแบบนั้น ปุ๊กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมปุ๊กเห็นแบบนั้น แต่ปุ๊กมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาก็เลยเล่าให้ปุ๊กฟังว่า เขาเลิกกับแฟนเก่าเขานะคะ และเขาก็ไม่สามารถตัดจากเขาผู้ชายคนนี้ได้นะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดมาหลายปีมาก ซึ่งเขา move on ไม่ได้อะค่ะทุกคน แล้วเขาก็แบบว่า พยายามเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แข็งแรงมาก ที่แข็งแกร่งมาก เขามีลูกสองคน แต่ลูกเขาโตกันหมดแล้วนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แบบ working woman อะทำงานบริษัท แล้วก็ยังกลับมาบ้าน แล้วก็มาทำงานบ้านให้สามีทุกอย่าง แต่สุดท้ายสามีก็ทิ้งเธอไป แล้วก็ไปมีผู้หญิงคนอื่น ซึ่งเขาก็ไม่เคยเห็นสามีเขาอีกเลยนะคะ เขาออกไปจากบ้านแล้วก็ทิ้งให้ ลูกค้าคนนี้เขาอยู่บ้านคนเดียว แล้วเขาก็ยังทำงานทุกวันที่เขากลับมาบ้านเขาจะวนไปวนมา แล้วเขาก็จะถามตัวเองตลอดว่าทำไมฉันต้องยืนอยู่ตรงนี้ทำไมฉันต้องเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ทั้งๆที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันทำทุกอย่างแบบดีที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่ฉันต้องการคือฉันต้องการคนที่แบบว่า เอาความรักมาให้ฉันบ้างอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าฉันออกไปทำงานแล้วหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวสุดท้ายแล้ว ฉันก็ยังไม่ได้ความรักอยู่ดีทำงานเยอะได้เงินเยอะ ขอความรักจากสามีแต่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผู้หญิงอยากได้แต่มันก็มีหลายคนที่ไม่ได้ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่มันไม่ได้ และทีนี้สุดท้าย เขาก็เหมือนตรอมใจอะทุกคนเขาไม่รู้ว่า เขากลัวการมีความรักใหม่ เขากลัวผู้ชาย เขากลัวการออกไปเผชิญหน้าข้างนอกแล้วไปเจอคนแบบนี้อีกอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยวนเวียนอยู่แต่กับที่เดิมที่เดิมที่เดิม แล้วก็ร้องไห้เหมือนเดิม แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่วนอยู่เงี้ย ไปพบจิตแพทย์ก็แล้ว ไปเข้าคลินิกก็แล้ว แล้วก็ไปไหนก็แล้ว เขาก็เลยมาอบรมด้วยกัน ซึ่งปุ๊กก็ไม่รู้จักเขามาก่อนนะคะ แล้วทีนี้ปุ๊กก็เลยลองให้เขานอนแล้วปุ๊กลองดูว่าปุ๊กมีความรู้สึกได้อะไรบางอย่าง ปุ๊กก็เลยอยากจะลองดู ก็เลยลองกับเขา แล้วปุ๊กก็เห็นอะไรเยอะมาก ปุ๊กบอกว่าเธอมีลูกชายไหม เพราะว่าฉันเห็นเด็กผู้ชายเดินเข้ามากอดเธอ อายุน่าประมาณ19 20อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้หนักมากเลยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าฉันมีลูกชายมีแค่ลูกชายฉันคนเดียวที่ให้ความรักฉันซึ่งเขาเป็นคนที่ชอบเดินมาแล้วก็กอดฉันบอกว่าแม่ ไม่เป็นไรนะฉันยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย <laughs> ปุ๊กน้ำตาจะไหลอะทุกคนเพราะว่าปุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปุ๊กไปสัมผัสอะไรจากผู้หญิงคนนี้ได้เยอะขนาดนั้น ปุ๊กก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันขอพูดอะไรได้ไหมอะไรเงี้ย ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าก็ไม่ได้ perfect ไม่ได้แบบว่าชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นอะไรนะคะ และช่วงนี้ปุ๊กก็ยังมีปัญหาอยู่แต่ปุ๊กก็ไม่ได้บอกเล่าปัญหาของปุ๊กให้ใครให้เขาฟังนะคะ ปุ๊กก็เลยบอกว่า เธอลอง รักตัวเองดูไหมเพราะว่ามันก็ เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วแต่มันเธอก็ยังยืนอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ย ถามว่า สิ่งที่เธอขาดอ่ะมันเป็นสิ่งที่ยากที่จะได้จากใครคนใดคนหนึ่งมาเพราะว่าเธอไม่เคยพูดแล้วเธอก็ไม่เคย แสดงความรู้สึกนั้นออกมาเขาก็เลยไม่เคยรับรู้ว่าเธอต้องการอะไร เธอลองเปิดใจแล้วเดินออกไปข้างนอกดูคืนนี้เธอลองกลับบ้านไปแล้วเธอลองเปิดประตูเดินออกไป ไปตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งอ่ะเธอลองเปิดใจออกไปดูเพราะว่าไม่ว่าปัญหาน่ะมันจะมาในรูปแบบไหน มันจะมีทางออกเสมอปุ๊กก็บอกเขาแล้วปุ๊กบอกว่าฉันเห็นประตู บานหนึ่งข้างหลังบ้านข้างหลังของเธอ ฉันเห็นควันสีดำแต่ฉันเห็นเธอยืนเดินแล้วก็วนไปวนมาแบบนี้แล้วก็ทำมือแบบเกยหน้าผาก ฉัน แต่ว่าฉันก็เห็นแสงสว่างสองทางให้เธอเดิน เธอจะเดินออกประตูหลังเธอจะเดินออกประตูซ้ายหรือประตูขวาก็ได้ ถ้าเธอออกไปแล้วเธอจะเห็นแสงสว่างทันทีเธอจะเห็นอะไรบางอย่าง แล้วเธอจะรู้สึกได้ว่าเธอไม่ควรจะยืนอยู่จุดนั้นเธอควรจะเดินออกไปอะไรเงี้ย มันไม่มีใครที่แบบว่าจะทุกข์ได้ไปตลอดมันจะต้องมีทางออกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสิ่งที่มันยังอยู่ยังมาไม่ถึงไม่ต้องกลัวสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าเพราะว่า สิ่งที่เราเป็นอยู่มันก็ไม่ได้ดี มันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยเพราะฉะนั้นการออกไปเผชิญกับคนไปเรียนรู้คนข้างนอกก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ก็ไปดูนะคะดีกว่ามานั่งเจ็บแล้วก็มานั่งจมอยู่กับที่เดิมๆไม่ move on สักที ผู้ชายเขาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็ยังไปไหนไม่ได้สักทีวนอยู่แต่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยเธอลองก้าวขาออกนอกบ้านดูแล้วเธอจะเห็นว่า มันไม่ใช่ว่าชีวิตมันยังมีอะไรอีกเยอะ ที่จะต้องเรียนรู้ เขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็แบบว่าเธอรู้ไหมว่าฉันอบรมมา 7-8 ชั่วโมงอะฉันไม่ได้เท่าที่ฉันฟังเธอพูดมาแบบแค่5 นาทีเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาจ่ายค่าคอร์สไปเกือบ500 ยูโรนะคะทุกคนแต่เขาฟังปุ๊กละปุ๊กพูดให้กำลังใจเขาแค่3 นาทีอะมันเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอาการแบบว่าเจ็บปวดเหมือนกัน แต่ปุ๊กไม่สามารถไปเล่าปัญหาของปุ๊กให้เขาฟังได้ เพราะว่าปุ๊กเป็นคนมารักษาเขานะคะทุกคน ไม่ใช่เขารักษาปุ๊ก ปุ๊กก็ต้องให้พลังบวกไปกับเขาเพื่อให้เขาเดินแบบ ออกไป แล้วปุ๊กบอกว่าถ้าผลลัพธ์เป็นยังไง เธอช่วยโทรมาบอกฉันทีนะ ฉันอยากรู้เหมือนกันว่า สิ่งที่ฉันบอกเธอไปอ่ะมันจะมี ปาฏิหาริย์หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าวิชาที่ฉันเรียนมาอันแบบเนี้ยมันจะช่วยได้จริงอ่ะ ทุกคนเขาออกไปแล้วอีกวันหนึ่งเขาโทรมาหาปุ๊กนะคะ ปุ๊กช็อกมากนะทุกคน เขาไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาผับตัวเนี้ยเขาไม่เคยไปมาก่อน แต่ว่าเขาก็ลองทำอย่างที่ปุ๊กแนะนำเขาดู เขาออกไปข้างนอก ปุ๊กไม่ได้บอกว่าให้เขาไปเที่ยวผับนะทุกคน ปุ๊กแค่บอกว่าให้เขาไปเผชิญกับโลกภายนอกออกไปหาสิ่งใหม่ ๆ ให้กับตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งเขาเลือกที่จะไปตรงนั้น รู้ไหมคะเขาไปเจอใคร เขาไปเจออดีตสามีของเขากับผู้หญิงคนใหม่ ไปนั่งดื่มกัน ซึ่ง จูจีกัน และมันทำให้เขาตาสว่างว่า เลิกที่จะรอผู้ชายคนนั้นได้แล้วอะไรเงี้ย คือผู้ชายอ่ะ เขาไปมีคนใหม่ แต่เขาก็ยังแบบว่ากลับย้อนกลับมาหาแบบคนนี้อยู่เหมือนกับว่าเป็นห่วง ก็คือจะมาทดแทนสิ่งที่ทำผิดอะไรเงี้ย แล้วก็ยังเป็นห่วงผู้หญิงคนนี้อยู่ เขาก็ไปไปมาๆเพราะเขายังมีลูกอยู่พัวพันกันอยู่อะไรเงี้ย ทีนี้ เขาได้ไปเจอกับตาเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่เจ็บเลยอะ ฉันไม่เจ็บเลยจริงๆ ฉันรู้สึกว่าทำไมฉันถึง รอเขานานขนาดนี้ ทำไมฉันถึงกลัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ฉันเห็นเขาอยู่ด้วยกัน แต่ฉันก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไร นั่นคือความรู้สึกมันหมดแล้ว บอกตัวเองได้แล้วว่าฉันไม่ได้รักเขาแล้ว มันหมดแล้วจริงๆ ซึ่งเขาก็ยืนมองสองคนนั่งจูจีกันอยู่ แล้วเขาก็แบบว่า เขาก็ไม่กลับบ้านนะคะ เขาก็ไป เข้าไปดื่มต่ออะไรเงี้ย ก็คือเขาก็ไปในส่วนของเขา ผู้ชายก็ไปกับผู้หญิงใหม่ แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่เจ็บ ไม่ร้องไห้ ไม่เจ็บปวดอะไรเลย นั่นคือแบบว่าเขาอะตัดขาดผู้ชายได้แล้ว แต่เพียงแค่เขากลัว เขากลัวหรือเขามีความลึกๆแล้วเขา กลัว ผู้ชายจะรู้สึกว่า กลัวผู้ชายอ่ะ ผู้ชายไม่เคยบอกว่าผู้ชายมีคนใหม่แล้วไปไหนด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน ผู้ชายอ่ะจะโทรมาบอกเขาตลอดว่ายังรักเขาอยู่ ยังเป็นห่วงเขาอยู่ อยากจะกลับมาอะไรเงี้ย แต่ผู้หญิงก็เลยรอไปไหนไม่ได้สักทีอะค่ะ ผู้หญิงก็เลยวนเวียนอยู่แต่ที่เดิม เพื่อรอผู้ชายคนนี้กลับมา แต่สุดท้ายแล้ววันนั้นที่ปุ๊กบอกให้เขาออกไป เขาออกไปแล้วเขาไปเจอแบบจังๆเลย แล้วมันทำให้เขารู้ว่า อ๋อ จริงๆด้วย ฉันน่าจะฟังเธอ ฉันน่าจะเห็นเธอตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย ฉันควรจะรักตัวเองได้แล้ว ควรจะ ปล่อยเขาไป ปลดปล่อยก็คือปล่อยวางอะ คือวิชาตัวเนี้ยสอนให้คนปล่อยวางเป็นนะคะทุกคน ซึ่งปุ๊กเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธ ชาวเอเชียจะมีจิตใต้สำนึกที่แบบว่า รู้จักคำว่าปล่อยวาง รู้จักคำว่าแบบ ปล่อย ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อะไรจะเกิดก็แล้วแต่มันควรจะปล่อย ปล่อยให้มันอยู่ข้างหลัง แล้วก็โฟกัสในสิ่งข้างหน้าและปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลายๆคนมีปัญหาตรงนี้ที่มันปล่อยไม่ได้ เพราะว่ามันยัง ไอ้คนที่เขาติดค้างอยู่อะยังกังวลอยู่ มันเหมือนคนที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วไม่อยากเสียชีวิตอะทุกคนอยากจะมีชีวิตต่อ เพราะว่าเป็นห่วงลูกหลาน ไม่ยอมปล่อยวางแล้วก็ไม่ยอมปลดปล่อย วิญญาณก็จะอยู่ที่เดิม ไม่ไปข้างหน้าไม่ไปไหนสักที ก็แบบจะรอคอย รอคอยลูกหลานคนนั้นโต ลูกหลานคนนี้โต ลูกหลานคนนั้นแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย มนุษย์ก็เหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าไม่ปล่อย มันก็จะวนเวียนอยู่กับที่เดิมที่เดิมที่เดิมอยู่ซ้ำๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่ก้าวไปข้างหน้าสักทีนะคะ ทีนี้เขาก็โทรมาเขาแบบดีใจมากเลยที่เขาไม่รู้สึกเสียใจที่อดีตสามีของเขาอะ ไปกับผู้หญิงคนใหม่ เขาอะกลับมารักตัวเองแล้วเขาสามารถที่จะไปเจอคนใหม่ได้แล้ว ไม่ควรที่จะยืนอยู่ตรงนั้น ควรที่จะออกจากจุดนั้นได้แล้วนะคะ แล้วเขาก็แบบขอบคุณปุ๊กมากเลย ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยบอกเขาอะไรเงี้ย ปุ๊กก็เหมือนเพื่อนคนหนึ่งของเขาไปอัตโนมัติเลย แล้วปุ๊กก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มชมรมคนที่แบบว่ามีความเชื่อเรื่องพวกนี้นะคะ มันก็สอนเราหลายๆอย่างนะคะ มันไม่ใช่วิชาที่แบบเอามาเรียกแล้วเอามาใช้กันแบบใครจะเอามาใช้ก็ได้นะทุกคน แต่มันจะต้องมีพลังงานที่ดีอยู่ในตัวของเราด้วยก็คือ ต้องมีแบบต้องคิดบวก ต้องไม่คิดลบ ต้องไม่คิดร้าย ต้องไม่แบบ ไม่กัก ไม่โกหก ความรู้สึกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ต้องปล่อยค่ะ มันถึงจะเปิดใจกับคนอื่นได้ มันถึงจะสัมผัสคนที่มีอะไรใกล้เคียงกัน มันจะสัมผัสกันได้ค่ะทุกคน ปุ๊กก็อยากจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ มันไม่ใช่แค่ ทำงานนวดแล้วนวดนวดนวดไปแล้วก็จบนะคะ ปุ๊กก็มีเรียนอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ นวดมันมีหลายอย่างมากๆ มันมีรายละเอียดเยอะมากค่ะทุกคน ซึ่งมันมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าปุ๊กมีเวลาปุ๊กจะมาเล่าให้ฟังแล้วปุ๊กก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูนะว่าสิ่งที่ปุ๊กทำนะมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงนะทุกคน เล่าให้ตื่นเต้นก่อน <laughs> ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ ใครที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง สิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงนะคะ ถ้าใครที่มีพลังงานที่ดี คุณจะสัมผัสได้นะคะว่า คุณจะเจอเองและคุณจะสัมผัสได้เอง จงใช้สติแล้วก็แบบใช้ สมาธิ สูดหายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าแบบหายใจออก ยาวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งคุณก็จะเห็นสิ่งดีๆเข้ามาเองนะทุกคน ลองไปทำดูนะ <laughs> ใครที่สวดมนต์ทุกคืน ใครที่แบบว่า รักษาศีลใครที่แบบว่า มีความคิดบวกอะไรเงี้ย ก็คืออาจจะมีของดีอยู่ในตัวจะสัมผัสอะไรดีๆได้นะคะ ทุกคนก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ ถ่ายทอด ความรู้ถ่ายทอดวิชาหรือถ่ายแนะนำคนอื่นที่เขามีปัญหาเหมือนกัน ให้เขาแบบ กลับไปใช้ ในชีวิตของเขาได้ ก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะทุกคน โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากยาวเลย พูดซะยาวเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะมาเล่าสู่กันฟังเนาะทุกคนปุ๊กก็เหงาไม่รู้จะไปคุยกับใคร ลูกๆก็ตอนนี้ดารอนก็หลับแล้วแพทริกก็เข้าห้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็จะ รีบนอนแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าไปส่งลูกนะคะ แล้วก็ไปทำงาน เอ้ยพรุ่งนี้ไม่ได้ทำงาน เออลืม ต้องไปหาซื้อของซื้อโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ เล่นคอมมาตั้งคอมให้แพทริกนะคะ โอเคนะคะท่านผู้ชมก็ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของปุ๊กนะคะ ก็ขอบคุณทุกทุกคนที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้พลังงานที่ดีให้ปุ๊กได้แบบมีชีวิต ที่ดีต่อไปดำเนินหน้าต่อไปโฟกัสแต่สิ่งดีๆ ต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่คอยอยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ